มามานี่มา มานี่มา อ่ะเดี๋ยวแม่พาเดินไปฝั่งนี้
แล้วมาโอ้ย เจอ น้อยอ่อนแอนที่สาวสวรรค์สา คน
มาแต่บ้านไหนคือมาแต่โค ค่ะเป็นนางอ่าทีมนางรำจากบ้านแก้งเคง ตำบลแก้งเคงอำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะ อำเภอกุดข้าวปุ้นคืออำเภอใกล้เคียงกับอำเภอเขมราชนะคะ แน่นแล้วอ่ะ แน่นแล้ว
โอ้ยงามหลายงามหลาย
อยู่ที่บ้านขุมคำอำเภอกุดข้าวปุ้นค่ะ เป็นงานบุญสังฆทานค่ะ
สโมสรจากด้านล่าง หมู่หนึ่งหมู่สิบหก ตำบลแก่งเด้งครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้นางรำจากตำบลแก่งเด้งครับ หมู่หนึ่ง หมู่ที่สอง วันพี่น้องที่ต้องการอยากจะมอบชิ้นน้ำใจเรียนเชิญครับใช้ละครับ
ไปเดี๋ยวแม่พาไปดูบนศาลาปะ
สจทีและสจสี อ้าว ผมอยู่กับพวกไงสจสีครับอ้าว
เดี๋ยวพาไปอยู่บรร
ก็ รางวัลมาลัยน้ำใจครับมอบให้โดยท่านสจตลอดกาลเศรษฐีเงินล้านสจ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในด้านในศาลานะคะ
พี่น้อง
บนศาลาก็จะมีเป็น
ก็
ครับ
บ้านที่นะครับ
เวทีที่อ่า
มาตรฐาน
อ่า
สจ
ได้ความเร็วครับ
นี้ ท่านไหนครับประธานไก่ครับเดี๋ยวเขาให้ครับ
เอาละมาบัดนี้ฉันจะแต่งพ้องให้ใช้โต เสกิโต สัพพุโสผู้เจ้าให้ห่างหายผู้ภัย
เห็นคุณยายไหม
หายจากอาญา
เห็นยายฝ้ายไหม
ด้วยศรัทธาทั้งหลายและแต่ง
นั่นนั่นนั่นไงนั่นยกยายฝ้ายยกมือเรียก
น้อง มี มีศรัทธาเป็นหัวหน้าพระอาจารย์แจกใจ
ไปไหมล่ะหนูเดินเข้าไปไปเดินเข้าไปสิ
ทา
ไม่ไปเหรออ่ะเดินไปอาจจะอยู่กับแม่
เอสแต่หน้า บอกพวกผู้บ้านผู้ว่าคนสายทั้งคุณตาและคุณยายคุณตายและคุณน้องเรา ไปเที่ยวมาวันเผาเอา
นั่นไงยายลำอยู่
ตุ้มหูยาที่
นั่นไงยายลำอยู่ตรงนั้นน่ะ
เป็นพี่น้องร่วมบ้านในมาช่วยจัดการขอกุศลผลงานที่
แล้วใครเป็นคนร้องเพลง ยายทวด
และก็ได้มาสู้กันฉัน น้องน้ำผู้ถูกทานมีวิมานสังป่า สู่ท้องพวกพ่อแม่พี่น้องที่มาซอยตั้ง
ด้านล่างก็จะเป็นการฟ้อนรำส่วนอยู่ในบนศาลาก็จะเป็น
เมื่อมา
อ่า เป็นการรำสดนะคะ
ทั้งคืน สวรรค์น้องไปพอ
คนเยอะมาก คนเยอะมากเลย
เราทำกัน
เป็นบรรยากาศงานบุญสังฆทานที่วัดบ้านกุดคำนะคะ
นั่งที่
เป็นวัดที่มี อ่า เป็นวัดสถานที่ท่องเที่ยวประจำอำเภอกุดข้าวปุ้น
ตายน้องไป พอที่ยังเพียงมาถูกไปของข้าวเลยเออบอกมาสร้างพี่น้อง ผู้ที่ตายไปพุ่งให้มารับพวกนะ ญาติสาวว่าเจนนานน้องนาเจ้าผู้ที่ท่านเขาหาเจใจ ขอให้ท่านผู้ตายโมทนาลาใจไปถูกสู่มาเจ้าของท่านนี้นั้นก็คือมีเสมอดังท่านผู้ตายผู้ยังไม่ตัวฟังสู่ทางท่านแม่ส่งผลท่านผู้เป็นเด็กต้นเด็กต้นเจ้าภาพผู้จัดงานท่านผู้มาตั้งใจ รวมกันเสมอดาวท่านผู้มาตักน้ำทับตัว
นะเดี๋ยวพาไปดูข้างล่าง ไปข้างล่างกัน
ทีท่านผู้น้องผู้พี่มาทำงานแต่เดียว เรื่องท้อง
เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศด้านล่างนะคะ ก็จะมี เวทีหมอลำนะคะ ที่จะมาร่วมถวายเสียงในงานบุญสังฆทาน
ว่าหุงเขาขนมจีนแจกตัว มาแกงไปลาบนัวมา
ไหนรองเท้าหนู
ตัวแต่ต้นขนมปีมากินปลาช่างคุณยายคุณป้าป้ากันแต่งขนมหมกขนมจีนขนมโคกซอยกันเด้อจัดตมมีขนมหลายเรื่องใส่ยังกินสิ้นตอนพอจะได้เรื่องหอมหุงสั่งว่าอย่างเดียวทุกสิ่งนั้นให้มีแต่ความสุข
วัดบ้านขุมคำนะคะก็จะเป็นวัดสถานที่ท่องเที่ยว
สมจักตา
ที่ขึ้นชื่อของอำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะ
ปรารถนาได้ไป ทุกอย่างขอให้ได้
ขออนุญาตประชาทุกท่านนะครับขออนุญาตประกาศไล่สื่อ สำคัญ ออกร่วมท่านนี้ครับคาดว่าคงจะเบิดแล้วนะครับ
น้อยแม่น้อย ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น
เราก็การหาเป็น
ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ขออ่านรายชื่อนะครับนะครับนะครับ
ที่ซึ่งมีการสร้างขึ้นเมื่อไม่นานนี้นะคะ
ร่วมงานที่แปดคนที่
เป็น
ท่านที่มาร่วมงานนะครับที่ที่เอ่ยนามนะครับก็ถือว่า
ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีนะคะขณะนี้จะเป็น
นี่นะครับเข้ามาทำบุญร่วมกันนะครับถือว่าเป็น
อาทีมของผู้จัดงานนะคะได้
มหาสังฆทาน ของวัดกุดข้ามนะครับ
กล่าวขอบคุณ
พี่น้องนะครับพี่น้องช่วย
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ฟังหรือว่าช่วยเห็นคำขวัญของอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ คำขวัญอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับเริ่มต้นจากกุดข้าวปุ้นเมืองอู่ข้าวพระเจ้าใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพระเจ้าใหญ่กุดข้ามนะครับถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอกุดข้าวปุ้นเฮา
เอามา
วันนี้นะครับทางวัดกุดข้ามนะครับได้มีการจัด พิธีนะครับหรือว่าสังฆทานนะครับเพื่อให้พี่น้องนะครับประชาชนพุทธศาสนิกชน
ส่วนด้านนี้จะเป็นของส่วนของ ร้านค้า
พุทธศาสนิกชนทุกคนนะครับที่มีจิตศรัทธาได้มาร่วมทำบุญร่วมกันนะครับถือว่าวันนี้พี่น้องมาหลายนะครับแล้วเพราะว่าจะเป็น
ไลฟ์สดอยู่
พี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอตระการพืชผลอำเภอเขมราฐนะครับซึ่งมีความรักและศรัทธากับวัดบ้านกุดข้ามเฮากับได้มาร่วมมหาสังฆทานครั้งนี้ก็ถือว่านะครับเฮาได้มาทำบุญร่วมกันนะครับนอกจากนะครับพี่น้องจะได้มาทำบุญแล้วนะครับวันนี้ก็ จะมีมหรสพนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นประเพณีของเขานะครับมีงานมีบุญมีการมีงานนะครับก็ต้องมีหมอร้องหมอลำนะครับมื้อนี้นะครับเพิ่นกลับมาล่ำถวายเสียงนะครับถวายเสียงเข้ามาถวายเสียงคืออ่าบ่ได้มีคิดค่าใช้จ่ายบ่มีค่าหมอลำนะครับพี่น้องปรบมือให้อ่าเช่าโบเช่าความทีมงานดังๆนะครับ ครับสุดท้ายนะครับผมกะ อ่าบ่เป็นอย่างไรผมกะขอนะครับอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ในวัดพระเจ้าใหญ่คุ้มค่ำแห่งนี้นะครับบ่เป็นพระเจ้าใหญ่คุ้มค่ำที่เฮาเคารพนับถือนะครับพระเจ้าใหญ่องค์จื้อพระเจ้าใหญ่อินแปงนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสากลโลกขอให้พี่น้องนะครับที่มาร่วมบุญร่วมการร่วมงานนะครับเมื่อนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะครับที่สำคัญก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับแล้วก็ผมนะครับขอเปิดการแสดงของวงเทอร์โบซาวหน้าบัดนี้ครับส่วนอภิเทอร์โบซาวนะครับขอบคุณครับ
แน่นแล้วค่ะ
ท่านประธานในวันนี้เป็นสีสัน ที่เรารักชื่นชมเป็นอย่างหนา ท่านเป็นตัวแทนในอำเภอหนุ่มนักพัฒนา สมราคาประธานดีสีบ้านเรา ปรบมือเพื่อเกียรติกับท่านรวมทั้งท่านกำนันท่านนายกและก็ท่านผู้นำทั้งสองบ้านขอบคุณครับ พี่น้องที่เราครับลำดับต่อไปนี้ก่อนที่พ่อเขาว่าเทอร์โบ เข้ามีนักร้องผู้หนึ่งนะครับไปชนะเลิศการประกวดอยู่ระดับจังหวัดคนบ่จักบันไดเพราะนั้นผมเดี๋ยวเป็นร้องจักเพลงหนึ่งหรือสองเพลงนะครับท่านผู้นี้คือเป็นนักร้องทั้งที่สิบห้าอำเภอ ปรากฏว่าเพิ่นชนะที่หนึ่งของอำเภอกุดกระปุ่น
เพื่อเพื่อหมอลำสิเล่นแบตเบิดก่อนพอดีแล้วนี่
ปรบมือดังๆต้อนรับ กับนักร้องอนาคตไกล ยังเป็นโสดเมียบ่มีตอนนี้นะครับอายุพ่อประมาณ เขาชื่อว่าซัก เหมัน เหมันคือสื่อดาราภาพยนตร์มนต์รักคุ้มคำเถอะเนาะอาผมดังๆต้อนรับกันครับจากนั้นมวนซืนกับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอกุดกระปุนสวัสดีพี่น้อง
เทอร์โบเศร้า
ชาวบ้านกุดค่ำและพี่น้องชาวบ้านไก่เลี้ยงเคียงกันนะครับขออนุญาตกราบสวัสดีขออนุญาตกราบพระเจ้าใหญ่ขุนคำเด้อครับ เดี๋ยวสิมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะครับเนาะปีนี้ผมจะนำแชมป์มาฝากพี่น้องเข้าชาวอำเภอกุดกระปุนเนาะครับในวันที่สองเมษายนนะครับเนาะทั้งที่ห้าอำเภอผมก็ได้แชมป์มาฝากพี่ฝากน้องเข้าแต่ว่ากับบอกไฟนี่คุณรู้จักคนไหนเนาะครับ เอาวันนี้นักร้องหรือว่าหมอลำกับมาหลายแล้วครับเนาะสิบลองหลายเพลงเราลองจักสองเพลงเนาะครับสู่พี่น้องลองไปฟังอ่าเป็นนักร้องคนแรกอ่ากันแล้วกันครับ
โอ้มันจับ
เหมือนเหมือนสักที
เตรียมใจพร้อมเรื่องจะรักพี่ สองชีวิตจะรวมทางไม่หวั่นไหว สู่วันที่ร้อยเธอซึ่งพร้อมภูมิใจ ยากเพียงไร จะไม่แค่แม้ นิดเดียว หนทางเที่ยวมีหลายทางแต่ทุกทางเอาก็เกี่ยว เจ้าผู้เดียวที่เรื่องไหน ที่จงให้ พี่บอก ส่งความแค้น คนงาม จะสวดกันบาทนะพี่น้องจะสวดกันบาทนะครับขอบคุณหลายครับ พร้อมหรือยังเราฟังสองเราพร้อมหรือยังสิ่งที่บังเธอรอ ชายเฝ้ารอไฟรอให้หมดลง เพราะไม่ช้าจะห่วงทางชีวิต เชื่อเสน่ห์ไม่เป็นชั้นตา ถ้าไม่พร้อมก็บอกพี่มาตะตรงส่วนพี่ก็จงพร้อมจะมอบให้ จะไม่
เอาน้ำโพไหม
ด้วยช่วยจะไม่คิด ได้เจ้าชิดคือว่าได้กระแสดี รักสู่ฟ้าสู่ดินทางดี เรื่องกับเมฆพระก็เมื่อไปถึงเออ คนเอ้ยที่ใจเจ้าพระยังน้องที่ได้มีความทั้งน้องว่าแบกมันหุ่นสาถูกแทนเป็นยังทั้งยังพี่ระวังเอาเอาทั้งสองก็เชื่อเดินแถวพาไปยังไงตาเด็กมาเที่ยวมายาว ให้เจ้าอวยเจ้าอวยยอแค่ให้เจ้าทางสงเห็นการเคียงกันน้ำอายอายถนนไร้สีคนนี้กับสองยอทั้งหลังเป็นน้องหน้าเป็นพี่ชายฟ้าไว้ใจให้คนทางสวย นาพัดใจคงเศร้า ว่า ถ้าชอบพี่จะเฝ้าสังน้ำตาตอบหน่อยเถิดนะพร้อมเรื่องเรา พี่นี่มาเสียโลกตั้งแต่บ้านที่บ่อยู่กันพี่นี่มาเสียใจตั้งแต่บ้านที่อยู่ห่างพี่นี่พ่ออยากย่อหลังข้าเฮือนไปใส่พี่นี่พ่ออยากตามุกปานเอาใส่เจ็บกระจังว่าแก้วตั้งมันสองคนเข้าหักกันนอก รอยเพื่อนที่ใจเพื่อนกันอาจารย์เอาเป็นสองงานเพื่อนกันแล้วกันครับ เอาไหมครับ เอาความกันครับ ขอบคุณครับรางวัลนำใจจากนักสาวนะครับต้อง ครับผม จะเคลียร์เดือนเป็นพันสามร้อยกว่าวันกลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ปี ปีแล้
เดี๋ยวแป๊บ
วปีเรา อดีตเก่ายังเตือนทุกที ยังเพียงแม่มาสักเพียงหน่อยย้ำบ่อยๆมันใจทุกที ความชั่ว ของเขาลืมหมด ให้จะตรวจบอกว่าแต่เขาดี จากไปไปถึงสองปี หมดสักทีรอยเพื่อนที่ชาย สาวเด็กไกลใจเด็กใจมันยาวแสบให้ดีใส่กับเขาแนวเขากันบ่ถึงสาวที่แพ้ใจมันยังหักเธอบ่ลืมใจถ้าหัวใจยังบ่ลืมคนนั้นมันมีดีก็อาจจะไปบ่พอบ่ต้องใจ ไว้ถูกนะเอาย้อนใส่ตรากาทำงานสามวันถ้าดูใจที่ช้ำเลือดช้ำน้องรักพี่แพ้ผู้พองใจไว้ ขอนอนหลับ ขันสักสิบวันเพื่ออยากถ้านอนฝันคงจะได้สบาย วันที่เมื่อพี่ลาพ่อ แล้วมันเตือนที่ใจ มันเป็นทางง่าย ลืมไปแน่คิดว่าแต่เรื่องที่ลืมไปโลกแบบนี้ไม่หายตายไป เลย ไปใส่ว่าได้เก็บเราไป ไปใส่ว่าได้เก็บเราไปเป็นข้าวห้องตา เป็นพานให้คนใดหัวใจหัวใดหัวเป็นบาปผู้เรื่องคนผู้ที่ว่าไอ้เศร้าหัวยังหัวว่าพังรักสองใจรายจังแม่เด้อจะมาเจ้าต้องอาย เป็นอย่างทำลายหัวใจน้อง
พี่น้องครับนี่คือนักร้องแชมป์
มาถือถือก่อน
ประกวดราชธานีซักเทมัน
ให้ในแบ่งกินน้ำนะ
มาทางนี้เพิ่นดีลองไว้อะไรสาธิตต้องจันทร์ สาธิตต้องจันทร์เสียชีวิตไปเมื่อกี้นี้ เพื่อเป็นระลึกถึงพินิจ สาธิตต้องจันทร์ให้ซักเฮมันระลึกถึงสาธิตต้องจันทร์เด้อ
ก็กินบ่ทิน ไม่กินเหรอ
อ้าวสาธุให้พญายนิดสาธิตต้องจันทร์ขึ้นสู่สวรรค์ครั้งหนึ่งเพิ่นเคยมาล่ำถวายเสียงอยู่วัดกุมค่ำ
เริ่มเพลง
เอาถ่ายทอดเสียงจากซักเหมันเอาสาธิตต้องจันทร์ครับเชิญครับ
เอาเอา โอ้ยกินแล้วนะ
อะไรนะ
เอาเป็นปากกอดใจคิดถึงแล้วครับน้องพี่น้องและเรื่องถึงอาจารย์สาธิตทองจันทร์นะครับสักส่วนจักบาทนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับน้องอยากกินทีถอดเสียงตบมือ โอ้ย มือมันจะเก่าละตับสามเดียวละ ลากลิงไปมา ดวงจิตเพ่ง แสงตัวเองเป็นทนาย ฝากว่าเบื่อเขาหลายว่าอยากผิดบ่อยากพอแต่ใจหนอห่วงบ่หาย แผนการเขาโหดร้ายว่าเขาหลอกว่าเขาลวงแต่ใจหวงอย่างเขา เขียนบ่ เอ้าจวดจัดเรื่องคุณบางอาจารย์เถอะมาพี่น้องฟังกันครับ ดวงใจเอ้ยทำไมไม่ได้ถึงรถจัง หมดความหวังเห็นคนนั้นเคยใช้นานข้างติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็พลาด งานแสนละอา ที่นี้ต้องลืมเขาจัง เรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะ หากวันลืมเขา เลือดเข้าตา เมื่อชายหน้าขึ้นไป เดี๋ยวนึกว่าหัวใจของคนห่างแล้วจะตกลงพื้นกิ่งวนวิ่งและหาปากบ้านเออมองมาตัวมาเกิดมาเพิ่มจำจำเป็นตัวมาสักหน่อยสักอย่างน้อยแต่นี่คนอาจจะพอคนตัวใดที่มาขอยากอนก่อนให้พอไม่แน่ตา เธอชารักมากจึงห่วงห่วงเธอ วันฉันต้องห่วงไม่มาทวงแต่ก็ขอเพื่อ หอยนาเธอจ้า นะ อย่าให้ผักตันอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิต หากเธอมี รักที่สตรี รำพันเอา ขอจะไม่ฝากคนใจคิดถึงแต่เจ้าไอ้ว่าโอเคว่าสัญญาว่าบุญเรื่องอารมณ์ไปอย่างเย็นวันนั้นว่าผมก็ผิดเสียงบางทีว่าปวด อะไรแอบทางหัวใจ คิดถึงน้อง หอยนา ของตัวอาจารย์ ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ฝาก นะครับซักเฮมัน ลูกให้หวานล้านในสวนของพี่น้องโลมืออีกทีหนึ่งครับเออยังเป็นสวนอยู่เด้อจับมือมาเนี่ยบ้านหนึ่งกับพี่ผู้หนึ่งเหรอแนวนี้ฮ่า โอ้เชิญครับพี่น้องครับยังมีหมอลำอีกผู้หนึ่งผู้ใดไปตลาดดูเสียนมันดูเป็นหมอลำมันเป็นขอเข่าเด้หมอลำขอน้ำตลาดแต่ว่าฝีไม้ลายมือบ่ธรรมดาลงมือเดินทางต้อนรับเฉลิมพล นะเหมันคือกันครับสังกัดค่ายเทอร์โบเศร้ามีผมเดือเป็นหัวหน้าเธอ มือนี้ว่าไม่เห็นบุญบ่ถวายเสียงหลวงปู่ดังกันเถื่อมือนี้ขอให้บักลาดังเด้ออ้าวหนึ่งคนงานเด้ครับบ่ต้องเอาหลายเพราะว่าบ่ลำหลายมือนี้ครับ อ่าบาดคืนลำที่
อ่าครับจักก่อนหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่ามีนักร้องหลายนะครับเนาะขอถวายเสียงให้ครับนักใหญ่นะครับเนาะ
พี่น้องชีอย่าร้องไห้ครับผม
ขอบคุณครับ ไหล ลำเทไหล ลวง ไอ้มายืนคอยมอง ไปเออทอง อยู่ริมทาง มาสีต้นสาวนา เพื่อเขาป่าน้องรักไว้ มาเดินให้ฟัง ไอ้คนจนผู้นี้ อยากมีส่วนน้อยยาว หากเขาบอกแค่
เปียกหมดแล้วนะเปียกหมดแล้วอ่ะ
นา จะ
ระวังเข้าป่านะ
ใส่น้อง อ่ะยาวแล้วกันครับพี่น้องนะเนาะ ไอ้ครับมาครับมา ที่ทางนั้นที่ทอดความเดิมนะครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาทำเขารอดตอนนั้นเพียงเธอหัวใจพังเธอเห็นเธอที่เคยรักกันแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่ กลับลาไปแล้วอยากจะสักครั้ง หัวใจลอยลอยจะยอมไม่มี ไปไป ขอบคุณครับ
เราจะขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันตอนที่อ่า มีหางเครื่องขึ้นกันอีกรอบหนึ่ง
หยุดน้ำตาน้ำ น้ำเสีย
ไปลูกปะ